วิดีโอที่แล้วนะเราพูดถึงเรื่องการใส่แอนิเมชัน ในสไลด์นะครับ ตอนนี้ วิดีโอนี้จะแสดงถึงการ เพิ่มคำบรรยายเสียงนะครับ ลงในสไลด์แล้วก็เพิ่ม annotation นะครับ ก่อนแรกก็เลือก Ribbon Articulate นะครับ จะเห็นว่าใน Ribbon Articulate นี่นะจะมี control หลาย ๆ ตัวนะครับ แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มก็คือมี Narration Insert Tool แล้วก็ Public นะครับ อันแรกเราจะทำก็คือจะ Record Narration แล้วจากนั้นจะ Add Annotation นะครับ คลิกที่ Record Narration ก่อนนะครับ ด้านขวามือนะครับ มี slide note นะครับ ซึ่งเป็นของ powerpoint นะฮะ ถ้าเราบันทึกไว้นะจะช่วยเราในการพูดนะครับ เราสามารถจะอ่าน slide note ไปแล้วก็พูดไปได้นะครับ แล้วก็ slide note เนี่ยจะอยู่ใน สื่อการสอนได้ด้วยนะครับ การบันทึกก็จะมีการบันทึกอะไรบ้าง ก็มีการบันทึกเสียงนะครับ มีการ synchronize เสียงกับแอนิเมชันนะฮะให้ตรงกัน ถ้ากรณีที่เรา บันทึกเสียงไปโดยที่ไม่ได้ synchronize แอนิเมชันเราก็สามารถ synchronize ได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถ add annotation ได้นะ เราไม่ต้องทำพร้อมกันนะทำทีละครั้งแยกกันสะดวกกว่านะครับ Record Narration ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันเริ่มต้นที่ start recording นะครับ ก็คลิกที่ start recording นะครับ ความสามารถของโปรแกรม นำเสนอสื่อการสอนแบบมัลติมีเดีย เช่นวิดีโอ คำบรรยายเพื่อสร้างสื่อการสอนแบบ Self Study ทดสอบความรู้ความเข้าใจและสำรวจความคิดเห็นของผู้เรียนด้วย Quiz Maker นะครับ อันที่ 3 ก็คือมี Navigator นะฮะ คือเมนูด้านข้างสำหรับให้ผู้เรียนสามารถเลือกบทเรียนที่ต้องการเรียนได้โดยตรงนะครับ อันที่ 4 ก็สามารถกำหนดทิศทางหรือ route ผู้เรียนไปยังสไลด์ต่างๆ ได้นะครับ อันที่ 5 ก็คือมันสามารถสื่อสารกับระบบ LMS เช่นพาทัวร์ นะฮะเพื่อให้ระบบ LMS บันทึกความก้าวหน้าของการเรียนและคะแนนการทดสอบนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมันรองรับแอนิเมชันและเอฟเฟกต์ต่างๆของ powerpoint นะฮะ ถ้าเราสร้างไว้ก็จะอยู่ในสื่อการสอนหมดนะครับ อันสุดท้ายก็คือสื่อการสอนที่ได้มาจะเป็นแบบแฟลตซึ่งมีขนาดเล็กเหมาะกับการนำเสนอด้วยเว็บนะครับ ก็จบการบันทึกนะฮะ เราสามารถ stop การบันทึกอ๋อเมื่อกี้ผมพูดเกินไปนิดนึงลืม stop นะครับ แล้วลอง play นะครับ ความสามารถของโปรแกรม นำเสนอสื่อการสอนแบบมัลติมีเดีย เช่นวิดีโอ คำบรรยายเพื่อสร้างสื่อการสอนแบบ Self Study ทดสอบความรู้ความเข้าใจ ตอนนี้หลังจากเราบันทึกแล้วนะครับ เราก็ save นะฮะ save ไปเพื่ออะไร เราจะ save ไปเพื่อเราจะไป edit หน่อย เพราะเมื่อกี้ผมพูดเลยไปนะครับ แล้วก็ save จาก save แล้วนะครับ เราสามารถจะมา Audio Editor ได้นะครับนะฮะที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะครับ จะเห็นคำบรรยายนะครับ ตอนนี้เพลินผมทำคำบรรยายไว้ครบแล้วนะครับ ทุกสไลด์นะครับ การสอนแบบมัลติมีเดีย เช่นวิดีโอครับ อันนี้คือที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมจะซูมนะฮะ ซูมเฉพาะส่วนนี้นะ ก็ซูม selection นะครับ นะก็เมื่อกี้ที่เราพูดไปนะฮะ ลองฟังดูนะ นำเสนอสื่อการสอนแบบมัลติมีเดีย เช่นวิดีโอ คำบรรยายเพื่อสร้างสื่อการสอนแบบ Self Study ครับ ทดสอบความรู้ความเข้าใจและเช่นพาทัวร์ นะฮะ อย่างเงี้ยคำนะฮะเนี่ยเราอยากตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ select แล้วก็ตัดทิ้ง นะฮะ เพื่อให้ระบบ LMS บันทึกความก้าวหน้าของการเรียนและคะแนนการทดสอบนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมันรองรับแอนิเมชันและเอฟเฟกต์ต่างๆของ powerpoint นะฮะ ถ้าเราสร้างไว้ก็จะอยู่ในสื่อการสอนหมดนะครับ อันสุดท้ายก็คือสื่อการสอนที่ได้มาจะเป็นแบบแฟลตซึ่งมีขนาดเล็กเหมาะกับการนำเสนอด้วยเว็บนะครับ ก็จบการมัน เห็นไหมฮะ ตรงนี้เราลืมตัดลืม stop นะครับ มันก็มีขยะปนมานิดหน่อยนะ ลองฟังดูนะครับ ก็จบการบันทึกนะฮะ เราสามารถ stop อ๋อ นี่ลืม stop แล้วก็ตัดทิ้งนะฮะ นะครับ ก็จะเห็นว่าเรา edit เสร็จแล้วนะครับ เราก็ save code ไป นะฮะ ครับ ตอนนี้เราลองกลับไปที่ add annotation ดูนะครับ โอเค สไลด์ที่ 3 นะความสามารถของโปรแกรมนะครับ สามารถ play ถ้าสมมุติว่าเรา record ซ้ำอีกที มันก็จะลบ record เก่าทิ้งนะฮะ แล้ว record ใหม่ เราจะ add annotation annotation คืออะไร annotation ก็คือพวก arrow check mark cross mark rectangular แล้วก็ spotlight นี่นะครับ เราสามารถ add annotation ได้แบบที่เป็น single และ multiple นะครับ นะฮะ นะ record annotation you place on this slide นะ เราสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ1 check mark 2 check mark เห็นไหมครับ อันใหม่ขึ้นอันเก่าหายไปคือเรียกว่าแบบ single นะครับ ถ้าเราเลือกแบบ arrow ก็ได้ นะ arrow นี่ก็สามารถจะเลือกทิศทางของ arrow ได้ว่าจะแบบไหนนะครับ นะฮะ สมมติเลือกแบบนี้ หรือไม่ก็จะเลือก แบบ สมมติเลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเลือก multiple นะฮะมันจะเป็นแบบนี้นะ แสนที่ 1 2 3 อันเก่าก็ยังอยู่นะครับ ถ้าต้องการเคลียร์ก็กดเคลียร์ออก เราสามารถ เปลี่ยนสี fill ได้นะครับ เปลี่ยน outline ของมันได้นะ แล้วเปลี่ยนเอฟเฟกได้นะครับ จะให้มีเอฟเฟกแบบ 3x 3dx bounce 3 อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วเปลี่ยนไซส์ได้ว่าขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่ม add annotation นะครับ แบบ single นะครับ start annotation นะครับ
ความสามารถของโปรแกรม
นะแล้วก็
นำเสนอสื่อการสอนแบบ
add ตรงนี้นะครับ
มัลติมีเดีย เช่นวิดีโอ คำบรรยายเพื่อสร้างสื่อการสอนแบบ Self Study
จากนั้นก็ add ตรงนี้
ทดสอบความรู้ความเข้าใจและสำรวจความคิดเห็นของผู้เรียนด้วย Quiz Maker
นะฮะลองแบบ rectangular บ้าง spotlight บ้างนะ
นะครับ อันที่ 3 ก็คือมี Navigator นะฮะ คือเมนูด้านข้างสำหรับให้ผู้เรียนสามารถเลือกบทเรียนที่ต้องการเรียนได้โดยตรงนะครับ
แบบ check mark
อันที่ 4 ก็สามารถกำหนดทิศทางหรือ route ผู้เรียนไปยังสไลด์ต่างๆได้นะครับ
แบบ cross
อันที่ 5 ก็คือมันสามารถสื่อสารกับระบบ LMS เช่นพาทัวร์เพื่อให้ระบบ LMS บันทึกความก้าวหน้าของการเรียนและคะแนนการทดสอบนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมันรองรับแอนิเมชันและเอฟเฟกต์ต่างๆของ powerpoint นะฮะ ถ้าเราสร้างไว้ก็จะอยู่ในสื่อการสอนหมดนะครับ อันสุดท้ายก็คือสื่อการสอนที่ได้มาจะเป็นแบบแฟลตซึ่งมีขนาดเล็กเหมาะกับการนำเสนอด้วยเว็บนะครับ
ครับก็จบการ add annotation นะครับ สมมติเรื่องการ sync นะครับ การ sync เนี่ยสมมติเราอยากจะ sync ใหม่นะ เรารู้สึกว่าเรากดปุ่มไม่เหมาะสมนี่เราสามารถ sync ใหม่ได้นะ มันก็จะพูดเสียงพูดไปเรื่อยๆแล้วกด sync ไปเรื่อยๆนะ next next ไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถ play ได้นะครับ ลอง play ดู
ความสามารถของโปรแกรม นำเสนอสื่อการสอนแบบมัลติมีเดีย เช่นวิดีโอ คำบรรยายเพื่อสร้างสื่อการสอนแบบ Self Study ทดสอบความรู้ความเข้าใจและสำรวจความคิดเห็นของผู้เรียนด้วย Quiz Make
ครับหลังจากสร้างเสร็จแล้วเราก็ save code นะครับ ก็จบขั้นตอนที่ 2 นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาแก้สไลด์ property กันนะครับ เพื่อแก้ title ต่างๆนะครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ